เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทยดิฉันขอนำเสนอปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะผู้ที่ทำการค้าขายออนไลน์หรือที่เราเรียกว่า อีคอมเมิร์ซ ปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ดิฉันได้ตั้งกระทู้ถามต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่เมื่อรัฐบาลได้สิ้นสุดลงจึงนำปัญหานี้มาหารือในที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อส่งปัญหาไปยังกระทรวงพาณิชย์ให้ดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อน ต่อไปนี้นะคะการลุกคืบของแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ที่ข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทยเป็นไปอย่างรวดเร็วมีผลกระทบอย่างมีนัยยะสำคัญต่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ซึ่งขณะนี้การทะลักเข้ามาของสินค้าจีนในทุกช่องทางก็ทำเหมือนประเทศไทยนั้นเป็นที่ระบายสต็อกสินค้าอยู่แล้วยังมี อีคอมเมิร์ซสัญชาติจีนรายใหญ่ที่บุกตลาดเข้ามาด้วยสินค้าราคาถูก เหมือนไปซื้อหน้าโรงงานนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Temu ที อี เอ็ม ยู Temu เป็นบริการซื้อขายสินค้าจากจีนโดยตรงสู่ผู้บริโภคในราคาที่ต่ำมากเป็นรูปแบบการค้าแบบใหม่ที่ตัดคนกลางออกไปผสมผสานกับกลยุทธ์ที่เรียกว่า Group Buying คือให้ผู้ซื้อเนี่ยรวมคำสั่งซื้อซื้อสินค้ากับผู้ผลิตโดยตรงเหมือนเหมาสินค้าซึ่งสิ่งเหล่านี้เทมูได้ประสบความสำเร็จมาแล้วในสหรัฐอเมริกายุโรปและทั่วโลก ใน ห้าสิบ ประเทศนั้นได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับคู่แข่งในตลาดท้องถิ่นของเขาเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเพิ่งมาเปิดแค่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งส่งผลกระทบอย่างมากมายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ ประเทศไทย ที่จะต้องกังวลเป็นอย่างยิ่งก็คือ หนึ่ง ผู้บริโภคจะได้สินค้าคุณภาพต่ำที่ใกล้หมดอายุหรือมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สอง สินค้าที่ใช้ไม่ได้แล้วจะกลายเป็นขยะซึ่งสินค้าราคาถูกซื้อโดยไม่ต้องคิดอะไรบ้างใช้ไปแป๊บเดียวแล้วทิ้งก่อให้เกิดปัญหาขยะแล้วก็แนวโน้มปริมาณขยะในเขตเมืองของหลายประเทศสูงขึ้นจากการที่ประชาชนของเขาเนี่ยไปซื้อสินค้าราคาถูกจากเทมู การหมุนเวียนของเงินในตลาดการค้าย่อยหรือ เอส เอ็ม อี นั้นจะหายไป รัฐจะสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซข้ามชาติ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นปัญหาที่เรายังแก้ไขไม่ได้ แต่ก็เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นมาเตรียมรอรับได้เลย เพราะว่านอกเหนือจากนี้นะคะ เขายังเปิดการค้าขายแบบค้าขายหน้าร้านนะคะ ซึ่งจะเป็นค้าปลีกสินค้าไทยเตรียมรอได้เลย ปัจจุบันนี้ไทยขาดดุลการค้ากับจีนสูงมากขึ้นนะคะ ขอสไลด์ถัดไปเลยนะคะ จนกระทั่งจากปี หกสี่ เนี่ยเราขาดทุน เก้าแสน กว่าล้านนะคะ แล้วในล่าสุด หก เดือนของปีนี้เราขาดดุลไปแล้ว เจ็ดจุดสอง แสนล้าน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก ซึ่งดิฉันขอนำปัญหานี้ส่งไปยังกระทรวงพาณิชย์ให้เร่งแก้ปัญหาต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งหามาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบงำ อีคอมเมิร์ซข้ามชาติ อันที่สอง เร่งหามาตรการในการสนับสนุนเยียวยา เอส เอ็ม อี ในไทยที่ได้รับผลกระทบ อันที่สาม เร่งหามาตรการในการจัดการปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพ เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคที่จะเข้ามาตามแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซข้ามชาติ อันที่สี่ เร่งหายุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้าไทยจีน และอันที่ห้า เร่งหามาตรการความร่วมมือกับประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อจัดการปัญหาเหล่านี้ ดิฉันฝากปัญหาเหล่านี้ไปยังเจ้าหน้าที่รัฐให้รีบมาช่วยเหลือ อีคอมเมิร์ซไทยโดยด่วนก่อนที่จะหมดลมหายใจ ขอบคุณค่ะ